กราบสวัสดีน้องที่น่ารักคนนะครับ กลับมาให้ผมกับ V4 นะฮะ ก็ตอนนี้ครับเชื่อครับว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะดันพลังกันไปเป็นแสนได้หมดแล้วนะครับ หรือบางคนก็ใกล้เคียง หรือบางคนก็ตันและไม่รู้ว่าดันยังไงถูกไหมครับ คลิปที่ผ่านมาแนะนำไปหมดแล้วครับว่าแบบเราควรจะแบบหาของอนุแบบนี้อะไรยังไงครับ วันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งครับที่จะดันพลังต่อสำหรับใครที่พลังตันแล้วแบบมันดันขึ้นค่อนข้างยากครับ ใช่ครับนั่นคือดันจากระบบตัวนี้ครับ เคยแนะนำไปแล้วถูกไหมครับว่ามันจะมีระบบหินวิญญาณครับแต่ปัญหาอยู่ที่ว่าไอหินวิญญาณเนี่ยครับมันหาได้ก็จริงฮะแต่ว่ามันตีขึ้นบวกเนี่ยโคตรยากครับเพราะกว่ามันจะติดสี่แค่ขึ้นสี่เหลี่ยมจากสามเหลี่ยมเป็นสี่เหลี่ยมนี่มันหูแหกกันยับยับครับเพราะฉะนั้นปัญหามันอยู่ที่ว่าเราจะหาไอเศษวิญญาณเนี่ยครับมาใช้ในการอัพยังไงให้ได้เยอะๆครับนะครับเพราะไอหินพวกนี้มันคราฟได้อยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังด้วยนะครับว่าหาแบบไหนอะไรยังไงนะครับคราวนี้ครับเศษวิญญาณหาจากไหนให้ได้เยอะๆครับอย่างแรกเลยครับทุกคนรู้ดีอยู่แล้วคือฟาร์มมอนถูกไหมฮะวิธีที่2ครับที่หาได้ไวๆเลยครับนั่นคือพวกนี้ครับไอ quest พวกนี้นอกจากว่าจะได้แบบไอหินเหลืองนะครับมันยังได้เศษหินวิญญาณมาด้วยครับซึ่งตอนนี้บางคนเนี่ยเต็มไปหมดแล้วอย่างตอนนี้ของพี่เนี่ยคือพี่เต็มไปหมดแล้วครับอย่างไอสลักสลึกอะไรเนี่ยนะฮะของพี่คือเต็มหมดแล้วเพราะฉะนั้นพี่แทบไม่ได้ใช้ครับเพราะฉะนั้นการฟาร์มตอนนี้พี่ฟาร์มเพื่อเอาแค่ไอเศษของไอตัวเนี้ยนะครับเศษวิญญาณเท่านั้นครับอันนี้คือวิธีที่ได้ครับ แต่ครับมันมีอีกวิธีหนึ่งที่ได้เร็วกว่านี้แต่มันค่อนข้างจำกัดครับนั่นคือตรงนี้ฮะกด3ขีดครับกดนรกมายาครับการฟาร์มในนรกมายาครับมีสิทธิ์ที่จะได้ไอเศษเนี่ยเยอะมากๆครับถ้าเราฆ่ามอนได้เร็วครับได้ทีเนี่ยชั่วโมงหนึ่งเนี่ยโอ้โหเป็นร้อยครับซึ่งมันได้เยอะมากๆครับนั่นเลยเป็นเหตุผลว่าตอนนี้ทำไมไอโซนแบบ ความสะอาดสวิน2เนี่ยคนเยอะไม่ใช่ว่าคนเพิ่งเริ่มเล่นใหม่นะครับแต่แค่เขาไปฟาร์มในนี้กันเยอะครับก็คือแบบไปปล่อยตัวเหมือนฟาร์มมอนอะยิงทีเดียวมอนตายอยู่แบบนี้ฮะเพราะฉะนั้นแบบเนี้ยมันเลยเต็มครับคราวนี้ปัญหาอยู่ตรงนี้ครับมันอยู่ที่ว่าพี่วันวันหนึ่งอะผมวิ่งไอเนี้ยหมดแล้วครบถูกไหมแล้วผมก็ลงไอ้นรกมายาลงนี่ครบลงนี่นี่นี่ลงครบเลยพี่7 ชั่วโมงอะ โหแบบก็ได้ไม่เยอะพี่ฟาร์มยังไงที่พี่บอกวันหนึ่ง 2,000 3,000 เม็ดอะพี่เอามาจากไหนวะพี่ จะแนะนำแบบนี้นะครับมันมีอีกวิธีฟาร์มแบบหนึ่งครับที่ทำได้ครับนั่นคือครับ3ขีดครับกดเลือกตัวละครครับและใช้ตัวเด็กฟาร์มครับบางคนบอกพี่ ตัวเด็กรู้กันอยู่แล้วพี่ใช้ฟาร์มตัง ชัดๆตรงนี้นะครับถ้าใครใช้ตัวเด็กปั้นขึ้นมาเพื่อฟาร์มตัง เราจะมีปัญหาหนักมากนะครับ เพราะว่าการที่เราใช้ตัวเด็กฟาร์มตังซื้อยาโอนยาให้ตัวหลักเสร็จแล้ว550เราลบทิ้งครับ มันจะวน loop ครับชีวิตมันจะวนแบบนี้ฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถฟาร์มของที่ถูกต้องได้ครับ เพราะฉะนั้นตัวเด็กครับแนะนำว่าอย่าปั้นขึ้นมาเพื่อฟาร์มเงินและโอนยาให้ตัวหลักครับ ถ้าตัวหลักไม่ไหวแนะนำไปดัน CP และเอามาฟาร์มหินแบบนี้ดีกว่านะครับ ก่อนแรกครับก่อนที่จะพาไปดูตัวเด็กครับ เราต้องเข้าใจทำความเข้าใจกันก่อนครับว่าเกมนี้มันมีระบบคลังฮะนะครับ เดี๋ยวพี่ออกไปให้ดูนะฮะออกไปให้ดูครับว่าแบบคลังมันไปยังไงนะครับ เดี๋ยวก่อนขอกลับไปที่คลังก่อนนะฮะภูเขาไฟนะฮะนี่เลยครับ เมืองใหญ่ ๆ อย่างนี้ไปครับ สักครู่นะฮะมาครับ คราวนี้เราไปดูระบบคลังกันก่อนครับ ระบบคลังครับของที่มันฝากได้ครับ มันฝากได้ไม่กี่อย่างครับ กดโป้งเข้าไปครับ เห็นไหมว่าไอเศษหินขาวๆมันฝากไม่ได้ครับ แต่มันฝากไอหินพวกนี้ได้ถูกไหมครับ และมันฝากชุดได้ครับ ซึ่งชุดเนี่ยเราก็ฝังไอพวกอัญมณีพวกนี้แล้วมันฝากเข้าไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้มันมีของบางชิ้นครับที่มันไม่สามารถโอนได้ครับ แต่เราสามารถโอนของพวกนี้ครับเข้ากระเป๋าแล้วเอาตัวเด็กมาเปิด ตัวเด็กดึงออกมา แล้วใช้ของตัวเด็กอะอัปเกรดได้ get ป่ะ สมมุติเช่นอันเนี้ยพี่ไม่สามารถฝากหินขาวได้ถูกไหมอ่ะพี่ให้ดูนะ ในกระเป๋าพี่เนี่ยพี่มีหินขาวแบบนี้ครับ แต่พี่ไม่สามารถฝากมันได้ครับ แต่พี่สามารถครับฝากอาวุธเนี่ยหรือชิ้นเนี้ยพี่ฝากเข้าไปทั้งชิ้นได้เลยครับ แล้วพี่ก็เปิดตัวเด็กมาฟาร์มครับ แล้วก็เอาตัวเด็กเนี่ยอัปเกรดอันนี้ครับ อ่ะไม่เชื่อครับ หินขาวฝากไม่ได้ถูกไหมแต่พี่เอาอันเนี้ยโอนไปตัวเด็กได้ครับ เดี๋ยวจะโอนไปให้ดูครับ เปิดคลังมาฮะ เปิดคลังมาครับ เอาอันนี้ดีกว่า อันนี้ต้องใช้อยู่นะฮะ เก็บในคลังเก็บของนะฮะ อันนี้เอาไปให้ตัวเด็กตีด้วยนะครับ เป็นไง เราแบบโลภมากจริงๆนะฮะ เลือกตัวละครนะครับ เปลี่ยนไปครับ นี่นะฮะ ตัวเด็กครับ เข้าไปครับ สังเกตนะฮะว่าเงินเยอะมากนะครับ คือพี่ไม่ได้ใช้ทำใดๆทั้งสิ้นนะฮะ นอกจากฟาร์มอย่างที่บอกเลยนะครับ กดไปครับปึ๊บฮะ นี่เห็นไหมหินมันมาแล้วครับ หินมันมาครับ เราก็รับ item ออกมานะครับ เรารับ item ออกมา รับ item ออกมาครับ หลังจากนั้นครับ เข้าตัวเด็กครับ ตัวเด็กเนี่ยพี่มีอยู่200ถูกไหมเพราะฉะนั้นเอาตัวเด็กครับ อัพหินอันนี้ฮะ อัพหินที่เราแบบเพิ่งได้มาครับ สูงสุดกดไปนะฮะ กดไปนะฮะ กดนี่ครับปึ๊บฮะ กดนี่ครับ กดไปครับ นี่เสร็จแล้วถูกไหมครับ หลังจากนั้นครับ พี่ก็ค่อยเอาตัวหลักครับ ถอดเสื้อถอดทุกอย่างครับ โอนเข้ามาในคลังครับ แล้วก็เอามาทำที่ตัวเด็ก เพราะฉะนั้นพี่ก็จะใช้ resource ของตัวเด็กได้ถูกไหมครับ แต่คราวนี้ไอ้วิธีเนี้ยหลายคนรู้อยู่แล้วครับ แต่ปัญหาอยู่นี้ครับ บางคนไม่รู้ครับว่าตัวเด็กกับตัวหลักครับ มันมีการฟาร์ม resource ที่แยกกันอย่างชัดเจนครับ กด 3 ขีดให้ดูครับ นรกมายาครับ ตัวหลักพี่ฟาร์มอันเนี้ยครบแล้วครับ คือเวลาในการฟาร์มนรกเนี่ยมันหายไปหมดแล้วครับ เพราะฉะนั้นครับ ถ้าเราโอนของมาตัวเด็กแล้วเอาตัวเด็กครับปั๊ม CP ให้ได้ระดับหนึ่งครับฟาร์มนรกมายาได้ครับ เท่ากับว่าเราจะสามารถลงนรกได้ครับ 2 เท่าครับ หรือครับถ้าเรามีตัวเด็ก 2 ตัวครับเท่ากับลงได้ 3 เท่า ซึ่งแค่นี้เวลาชีวิตก็หมดแล้วนะฮะลง 3 ตัวพร้อมกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสามารถฟาร์มเศษตรงนี้ได้เป็น 2 เท่าครับ นอกเหนือจากนี้ครับตัวเด็กยังทำอะไรได้อีกครับ ตัวเด็กครับ มันยังมีอุปกรณ์ที่แชร์กันนั่นคือ NPC ครับ NPC ทั้งหมดจะมาครับ และที่สำคัญครับให้ดูครับ ไอ้ map พวกนี้ครับ quest พวกนี้ครับ ตัวหลักพี่ฟาร์มไปหมดแล้วฮะเดี๋ยวพี่รับมาก่อนนะครับ ยืนยันนะฮะ อันนี้อ๋ออีก 20 นาทีนะครับ อันนี้รับรางวัลนะครับ ยืนยันไปนะฮะนี่พี่ก็เพิ่งมาไล่ปั้นนะครับ เพราะว่า ตัวหลักตอนนี้ของตันฟาร์มไม่ได้ครับ ให้ดูครับ อย่างอันเนี้ยตัวหลักพี่ฟาร์มไปหมดแล้วครับ แต่ตัวเด็กยังฟาร์ม quest นี้ได้อยู่ครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่าไอ้ quest หน้าทั้งหมดเนี่ยครับทั้งกระดานเลยครับ ถ้าตัวเด็กเรา CP ถึงครับ เราจะได้ resource พวกนี้ คูณ 2 ครับ พูดง่ายๆคือมีตัวเด็ก 1 ตัวครับ เราจะฟาร์มหินแบบนี้ได้คูณ 2 ครับ ตัวหลัก 1 ตัวฟาร์มวันวันหนึ่งครับ มันจะได้ประมาณ 1,500 ถึง 1,600 ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราปั๊มได้ 2 ตัวแค่นี้ก็ 3,000 กว่า ถ้ามีเวลาเหลือครับ ปั๊มได้ 3 ตัว มันก็จะได้อีกเยอะมากครับ เป็น 4,000 5,000 แล้วแต่ความถนัดหรือว่าความขยันของแต่ละคน คราวนี้อีกอย่างหนึ่งที่พี่แนะนำครับ คือครับ ตัวเด็กครับ มันสามารถใช้ NPC ด้วยกันได้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นพอมันสามารถใช้ NPC ด้วยกันได้ครับ แนะนำครับว่าให้เอา NPC ครับมาฟาร์มที่ตัวเด็กครับ แล้วเอาตัวหลักวิ่งฟาร์มเองครับ เพราะตัวหลักเราสามารถฟาร์มได้เร็วครับ เพราะฉะนั้นมันจะเท่ากับว่าเราสามารถฟาร์ม resource ได้พร้อมกันทั้งหมด 2 หน้าครับ เพียงแต่แค่ว่าเราต้องสลับเวลาดีๆ อย่างนี้อ่ะส่งสหายไปนะครับ มันจะใช้เวลาฟาร์ม 3 ชั่วโมง แบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องคำนวณดีๆครับว่าแบบเวลาไหนเราจะเปิดกลับมาฟาร์มนู่นฟาร์มนี่ครับ และ resource ได้เยอะมากครับ คราวนี้คำถามคือพี่ถ้าอย่างนั้นผมฟาร์มถึงเลเวล50 ของตัวหลักเต็มผมก็ delete ทิ้งหาเงินใหม่อะไรใหม่ได้เลยใช่ไหมครับ คำตอบคือแล้วแต่คนครับ แล้วแต่คนครับ แต่อย่างถามพี่ครับความรู้สึกส่วนตัวว่าตัวเด็กควรปั้นถึงระดับไหนครับ มันมีอีกอย่างหนึ่งครับ ความลับของตัวเด็กที่หลายคนมองข้ามครับ กด 3 ขีดครับ กด quest ครับ การเดินทางของพันธมิตรครับ ถ้าใครจำได้ตัวหลักพี่รับมาถึงนี่แล้วถูกไหมครับ แต่ตัวเด็กครับ quest รีใหม่หมดนะฮะ เพราะฉะนั้นครับ ตัวเด็กมัน peak ตรงนี้อีกนิดหนึ่งครับ ถ้าเราฟาร์มตัวเด็กจนถึงระดับหนึ่งครับ หรือแนะนำว่าเอาให้จบแค่ตอนที่ 2 ก็พอนะครับ เราจะได้ NPC สีฟ้ามาใช้ครับ ซึ่งเปิดมาฟึบครับ มันจะผูกทั้งบัญชีครับฉะนั้นพูดง่ายๆว่าเราฟาร์มตัวเด็กจนได้อาวุธฟ้าครับ คือสิ่งที่เราควรจะทำให้ได้ครับ ส่วนสัตว์ไอ้นี้หรือสัตว์ขี่ แล้วแต่คนนะฮะว่าอยากมาถึงหรือไม่ถึงอะไรยังไง แต่อย่างเงี้ยใช้ CP ประมาณ 80,000 กว่าครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองดันลองทำนู่นทำนี่ลองอะไรกันดูเองแล้วกันนะครับ ว่ามันได้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ คราวนี้เพิ่มเติมให้อีกนิดนึงครับสำหรับตัวเด็กครับ ตัวเด็กจะมีตลาดร้านค้าที่แชร์กับตัวหลักครับ เช่นถ้าเราซื้ออะไรที่ตัวหลักไปแบบนี้อันนี้ลองซื้อให้ดูนะครับแพ็คเริ่มต้นกับอย่างเงี้ยเห็นป่ะตัวเด็กพี่ไม่ได้ซื้อครับ แต่มันหายไปกับตัวหลักหมดแล้วครับ เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยแนะนำครับ ถ้าจำกัดต่อบัญชีเนี่ย ไม่ว่าจะตัวเด็กหรืออะไรก็ซื้อได้อันเดียวนะครับ แต่มันจะมีจำกัดตัวละครอยู่ครับ อย่างเช่น สัตว์เลี้ยงอันเนี้ยบัญชีอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองไปหากันดูแล้วครับ มันจะมีแบบเขียนว่าแบบจำกัดตัวละครอย่างเงี้ยเนี่ยจำกัดตัวละครนะครับ คือถ้าพี่ซื้อตัวเด็กปุ๊บพี่ไปซื้อตัวหลักได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาลองดูกันแล้วกันครับ ของในนี้บางอย่างครับ มันซื้อได้จำกัดตัวละคร เพราะฉะนั้นอย่าพลาดครับ อย่าพลาดมาทำแบบนี้แล้วกันนะครับ คราวนี้ถ้าให้แนะนำครับว่าแล้วระหว่างตัวเด็กกับตัวหลักครับ เราควรจะฟาร์มอะไรเป็นหลักฮะ พี่แนะนำแบบนี้ครับ อย่างของพี่เนี่ยตอนนี้คือพิซซ่ามันเต็มแล้วครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ตัวหลักพี่แทบไม่ได้เล่นครับ ตอนนี้พี่จะฟาร์มตัวเด็กเป็นหลักครับ ตัวเด็กตอนนี้กลายเป็น main ของพี่เลยครับ พี่จะสลับไปเล่นตัวหลัก ก็ต่อเมื่อพี่ฟาร์มตัวเด็กทุกอย่างครบหมดแล้วครับ และเอาตัวหลักเนี่ยค่อยฟาร์ม quest ที่เหลือครับ อย่างไอ้ quest เนี่ยพวกเนี้ยที่เหลือตัวหลักพี่ค่อยฟาร์มตามทีหลังครับ เหตุผลเป็นเพราะว่าพี่ไม่รู้ว่าพี่จะเอาหินเหลือพิซซ่าไปทำไม แต่อย่างที่พี่บอกไปครับ คือถ้าใช้ตัวเหล็กฟาร์ม มันก็ได้หินขาวฮะไออันเนี้ยครับ เท่าตัวหลักอยู่ดีครับ เพียงแต่แค่ว่าถ้าเราฟาร์มได้ 2 ตัวมันก็จะคูณ 2 แค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูแล้วกันครับว่าเทคนิคนี้เอาไปประยุกต์ใช้ทำได้ขนาดไหนอะไรยังไงครับฉะนั้นคลิปนี้คงจะสั้นๆประมาณนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ